ออกข้างหลังหมดเลย มันก็ออกตรงตูดหมดเลยนะ
ลูกหัวรถฟังหมุนเด้อ
พออาทิตย์
ไป
ป๋าอำนาจพออาทิตย์แม่ปี
อีก
พ่อหลอดพ่อแหลม ครูไก่ครูแอน
ครบ ที่ว่ามานี่คือครบแล้ว ขาดแค่สาม
อยู่กับลุงอานกันใช่ไหม
ก็ยืนอยู่หันแล้วมันจะได้ถือ ยืนอยู่หันละ
อุ้ยไปไหนไปน้ำ
มาไหม
นั่นเดี๋ยวเพิ่นสิเอาน่ะเอาให้เพิ่นแน่ติล่ะ ถือซอย เอามาทันแล้วครับ
อยากหอมเฮากระบอกมาล้อ ก่อนเลยไหม ไม่เชิญลงมาข้างล่างก็ได้ อยากไปไหน
สุขสันต์วันเกิดเด้อค่ะพ่อ
สุขสันต์วันเกิด เกิด
โอ้ยสุขสันต์ Happy birthday to you บอก Birthday to you ขอให้
งง
สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อจ้าเด้อ
สาธุ เออหลับนะแม่ อวยพรให้ลูกนะแม่พอ
ดังแล้วดังอีก อย่าเก็บอย่าจนเยอะ มีแต่ความสุขความเจริญ ครอบครัวพ่อทุ่มแม่ทุ่มพี่ทุ่มน้อง ทุ่มหมดทุกผู้ทุกคน ทั้งนอกวงในวง อยู่ดีแม่งสาธุสา
สาธุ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 
หนึ่ง
เต็มที่
เต็มที่เลยยุบปู เยี่ยมไปจ้าพ่อ
ไปอีกวันนี้
ไปวันนี้ไปนะคะ
ไปอีกวันนี้ ไปอีกวันนี้
เอ้ามีคนยิงกัน
โอเคขอบคุณนะ
ค่ะเน็ตหนูก็ไป
เน็ตจะมาเรียนหาอันนี้
ค่ะเน็ตหนูก็ไป
นั่งอยู่นี่ก็ได้นั่งเต้นบอลเนี่ยบอลนั่งเก้าอี้นี่ไหมน้องจะได้
ประซุ่มเน่ค่ะ
อืม
แต่คีบเมื่อวานจังไหนก็ค่ะ
เออ แอนแล้วใช่ไหม มา
เอ้า
ลุกมาบัดนี้
พอดีเลยค่ะ
ไปแม่
ต่อ
ไม่ได้มันปะ
อีกสอง
เดี๋ยวก็หลอด
ต่อกับแม่ปี
กับแม่ปี
ยังไม่ใส่ชุด
เอาเก้าอี้ตัวนี้ผู้ใดนั่งเราเท่าสิ สุขสันต์วันปีใหม่เด้อค่ะ ขอให้สุขภาพร่างกาย
อย่านั่งนะ ยังไม่ได้ผัวเผา อย่านั่งนะห้ามนั่งนะ นั่งไผนั่งกันเผา พอไผนั่งกันอย่านั่ง
สองคนแหม
พอกันแล้วไป หนูทำหน้าที่ดีที่สุดแล้ว
ไอ้กินไปเนี่ย
คลิปจะไหนมือบ่มีมือบ่บ้างจกถงอยู่ โอ้
วันปีใหม่เด้อค่ะพ่อ
โอ้ย แต่แม่นจวดเอาหมองคักแท้
สุขสันต์ปีใหม่ค่ะขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อค่ะ
แบมใส่สะพายเด้อ
พอยอดบอกว่า
วันนี้กินหมดกี่ถ้วยแล้ว
ต่อเบิดหมอ
แม่ปี สุขสันต์วันปีใหม่ค่ะ
อีหยัง
สวัสดีวันปีใหม่แม่จ้า ขอให้แม่สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะจ้าสวยวันสวยขึ้นนะแม่
สาธุ ขอบคุณค่ะ อีหลาหน่อยกับสุขภาพร่างกายแข็งแรง เป็นที่ฮักที่หอมของแฟนเพลงตลอดไปอยู่ทางดังมาปานที่ของเราหลาน มีความสุขหลายสวัสดีปีใหม่ค่ะ น่ารักคือเก่าพี่น้อง
ลิงหน่อยของแม่ปี
เสียงยังว่าออกอยู่ลูก
ลิงหน่อยของแม่ปี
ลิงน้อยก็ยังเป็นลิงน้อยคือเก่าพี่น้อง
ขอถ่ายรูปหน่อยนะจ๊ะ แชร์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 เรียบร้อย
ไปลองหมอสิทธิ์สองซอยแน่ที่มือเศร้านั่น
ลิงน้อยของแม่ปี
ร้องไห้ตาแดงรอแฟน
แล้วก็เป็นลิงน้อยตลอดไป
ลิงน้อยลิงน้อยอีหลีบ่ใหญ่ขึ้นก็เก่าจักเม็ด อีหลี
เพราะว่าตัวซ้ำนี่
ตามนี้แต่มือที่แรกก็เท่าเดียวนี้เลย
บ่แมน กี่หน่อยตัวใหญ่แล้ว
ค่ะ อยากใส่หมูใหญ่หาหมูใหญ่
ตูดใหญ่แม่
ค่ะ เออแม่นอยู่ดอกแค่นั้นตั้นอยู่ดาวเพิ่น
ว้าย คน แม่ทำอะไรอ่ะ
ต้องผิวค่ะ
ถ่ายรูป
ไอ้ อุ๋งอิ๋ง อุ๋งอิ๋ง
ยัง
อิงถ่ายรูป
แม่อยากถ่าย
มาลูกมาถ่ายรูป
ให้พี่บอมถ่ายไม่พ่อกล้องพี่บอมหลอกลวงมาก
หลอกลวงแม่แม่เขาเห็นว่าไว้แต่ใส่ฟิลเตอร์นั่น เออเขาต้องใส่
เลย
อัครสถานความบันเทิงไง เฮ็ดให้ได้มาตรฐานคือจังข่อยสะก่อนจะมาติข่อย
ของแก่คน
ตรงกลางเต็นท์นะดูขนาดพื้นน่ะเห็นไหมขนาดพื้นน่ะยังจุเลย เนี่ยจุพื้นเลย
อันนี้คือถูกแบบที่ถูกต้อง
ใช่ ข้าง
เบิ่งหม่องแนวห้องว่าซั่นเฮ็ดดีคือหยังนี่
ข้างในเห็นไหมหนูน่ะยังมีคอกเป็ดต่างหากนะ
พู้นล่ะ เลิศ
คอกเป็ดนะ
ค่ะโฆษณาดีดีเดี๋ยวป้า
แล้ว แล้วแบบว่าซอกุ้งการน่ะแกจะเอาเหล็กออกมากั้นด้วยนี่เหล็กกันพี่น้อง
เฮือนกับเฮือน
คืออันนี้เลยอีก แบบเลิศแฮง
เอาฝนตกมันการที่ว่าน้ำฝนน้ำอะไรไหลลงมาน้ำหมอกอะไรลงมา
ใช่นั่นแหละ นั่นแหละซอกุ้งทำดีมาก
น้ำหมอกอะไรมันจะไม่ลงเต็นท์แล้วมันจะขยายพื้นที่ที่เราจะต้องวางของที่ไม่อยู่
มันกว้างขึ้นใช่
กว้างขึ้น
แม่น
จากที่ปกติเรากลาง2 คูณ 3
เอาลังมาติดเนาะบัดนี้มันก็สิสามารถขยับลังออกไปได้อีก
นี่แหละ
แล้วอีกอย่างหนึ่งคือ มันทำ
โครงสร้างที่แข็งแรงขึ้น
ใช่
บอกเลยโครงสร้างแข็งแรงขึ้นมาก
เพราะว่าที่กุ้งล็อกใส่กับตัวนี้ด้วย
ใช่ มาปกติมีแค่4ขาอันนี้มันเริ่มเลยอีก6ขาเป็น10ขา
นั่นแหละมันเลิศแฮง ใช่ พู้นล่ะ แบบเลิศ
เอาเลยผมอิ่มเลย ผมอิ่มแล้วผมอิ่มแล้ว
นี่ก็เนี่ยนี่ก็คอกเป็ดอันนี้เดี๋ยวคอกเป็ดอันนี้
เรื่องอะไรล่ะ
นี่เห็นไหม นี่คือมาตรฐานที่เราธรรมดาเพราะว่าหนึ่งเราคนแขกเยอะอะไรเยอะมันก็ต้องเพิ่มแต่ว่าพื้นที่มันจำกัด ตัว
แล้วอีกแบบหนึ่งแบบเนี้ยถ้าเวลาฝนตกหรือลมมาน่ะ มันจะไม่อันนี้เลย เพราะว่าสังเกต ของแม่เปียกับของคนอื่นเวลาลมมาน่ะของแม่ปีนิ่งแห้งแต่ของคนอื่นน่ะยุ่งแส
<laughs> มันอย่างงี้แล้วตอกพื้นไว้เนาะ
นั่นล่ะ เฮ็ดดีแฮง